อ้าวออกจากโรงพยาบาลแล้วเหรอ สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งช่องลูกกอกครับผมด้วยนะครับ วันนี้ไปส่งน้ามา แชร์ดานคอมเมนต์ให้ผมนะครับติดตามผมหน่อยนะครับ แล้วพันสี่พันห้าพันหกสองพันสามล้านสี่ล้าน ถึงสิบล้านนะครับ หอมหมูกระทะจังเลยใครเขาหมูกระทะกินวันนี้โคตรหอม สวัสดีครับ อยากได้อยากได้เมียข้าราชการครูหมอ พยาบาลตำรวจเนาะแบบเราเป็นอะไร สาธุพญานาคขอให้ได้ยอดเยอะๆนะ ยอดสัก ล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านห้าล้าน สิบล้าน รถไม่มีปะ ขับไว้ไม่ได้ ฝนจะตกแล้วค่อยไป ข่าวนี้ก็สวยเนาะเมื่อวานที่เข้าไปตรงนี้เห็นไหม ข้าวเขาจะได้เกี่ยวแล้วเด็กข้าวตักข้าวดี ฝนจะตกพรำพำ ฝนจะตกพรำพำที่อัมพวา เสือกเสียงลงมา เลโก้ ไปกลับบ้านเรา ท้องฟ้าสวยอร่าม คนรวยก็รวยกันไป คนไม่มีกินก็ไม่มีกินกันไป ข้าฝั่งนี้เกี่ยว ถ้านาฝั่งนี้เกี่ยวฝั่งก็เริ่มหวานเริ่มทำแล้ว อันนี้ก็จะเกี่ยวแล้วก็เริ่มเหลืองไว้อย่างเงี้ย บ้านนอกนาสวยครับบรรยากาศสดชื่น ท้องฟ้าก็สวยงดงาม งดงามพระรามแปด ใครเข้ามาฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งช่องลูกกอกครับผมด้วยนะครับ ดันให้ผมถึงหลักล้านเร็วๆนะครับให้ผมถึงฝันฝัน ผมจะได้มีรถไถ YouTube ทำคลิปไปนู่นไปกินนี่ไปนั่น ท้องฟ้าโอ้สวยแดงสวย สวยมากมาย สวยนะผมว่าสวย ฝนตกคำคำที่อำรถคุกกายไม่มีกระบะมีแค่มอเตอร์ไซค์ขี่ไหนไปไหนมาไหนจะไปได้ไม่ไกลแต่รถมันเก่าแล้วจะพาเขาไปนู่นไปนี่ได้เราต้องรักห่วงยิ่งกว่าดวงใจ ถ้ามีรถกระบะก็ไปถ่ายคลิป ไปกินนู่นกินนี่ไปทำนู่นทำนี่ ติดตามกด subscribe กดกระดิ่งคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับ แชร์ให้ผมหน่อยให้ผมถึงฝันฝันเลย ให้ถึงแสนสองแสนสามแสนเป็นล้านคนสองล้านคนเลยนะ ห้องว่างให้เช่า ญาติกันเอง เป็นฝั่งฝัน ถ้าคนไม่มีกัน ชีวิตมันหาหน้าไป นะ ที่ขาคนมีคู่คนไม่มีคู่ก็เหงาไป โอ้ ไม่มีก็ไป ถึงตลาดแล้วถึงบ้านแล้ว ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งได้ให้ลูกกอกคุณนะครับ มาเข้าบ้านกัน โอ้ย ฝนตกพรำพำที่อำภาวา ไปทำกับข้าวกินกัน เก๊ก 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 เก๊กไม่เก๊กมึงบ้าเปล่าวะ รอ ทำอะไรกินกูเก๊ก
พริกทอดไก่จ้า
เสร็จยัง
กำลังจะเสร็จจ้ะ
ฮะ
กำลังจะเสร็จขอเวลาสักครู่นะ
จะขับภาษีกิน
ได้เลยจ้ะ
บ้านไม่ได้ปิดนะ
ระงับรางวัลหรือยังอะ แล้วทำไมไม่ปิดอะ
เข้าไม่เป็น
ไม่ปิดไปไปหมุนเลย
เดี๋ยวแม่ก็เข้ามา
ไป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  ไปแค่ไปปิด
กูไม่น่าส่งไอเดียวเลยส่งแล้วกูก็เหนื่อยกูอีก
แล้วหนูไปส่งทำไมเอาเงินเขาทำไมอะลูก
เออ มันมืดจริงๆ ก็จริงก็มันมืด ดีกว่า เข้ามาเข้า เรารถหาย แล้วที่มี ตกใจ ล็อกบ้านเก็บกุญแจแล้วรถแล้วรถเขาลักไป โอ้ หอมแต่ไกลเลยว่ะ
หอมไหมลูกกอก
หอมทำอะไรกินอ่ะ
ไก่คั่วพริกแห้ง
น่าหอม หอมมาก
หอมมากเลยเหรอ
หอมจนหิวอ่ะ
หอมห่วยๆเลยเหรอทำไมกระทะมันไหม้อย่างนี้เลยล่ะลูกกอก
แม่จริงมึงเปิดไฟแรงเนี่ย
หรอลูกกอกเก่งหรอ อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวล้างก่อน
ว่างไหมอ่ะ
ไม่ว่างเลยลูก
ฝากถือกล้องให้กูถ่ายคลิปหน่อยดิ
ไม่ได้เลยจ้ะแมวคิดถึงแล้วจ้ะ
ฮะ
แมวคิดถึงแล้วจ้ะ ไม่ได้เลยลูกกอกไม่ได้เลยลูกกอก
ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งช่องลูกกอกครับผมด้วยนะครับ ดันให้ถึงแสนถึงล้านเร็วๆนะครับผมจะได้ติดติดสูงฝัน ไม่มีขาตั้งกล้องกว่าจะทำกับข้าวให้คนดูดูเนี่ย
ขึ้นมาหลายแถวะ เขาขึ้นมาหลายแถ
ใครเข้ามาฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งช่องลูกกอกครับผมด้วยนะครับดันให้ผมถึงฝั่งถึงฝาหน่อยนะครับ เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วจ้ะเหลือไข่